สวัสดีค่ะป๊าดมือเจ้ากำลังจะกินเมี่ยงค่ะกำลังจะกินเมี่ยงนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผักนะคะสั่งมาตั้งแต่หมูเว้นเด้ออ่ะสนับสนุนโดยนะคะมือเจ้าขาต้องรีบพูดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโดนบล็อกค่ะกาแฟนางบีเนาะสนับสนุนโดยกาแฟนางบีเป็นกาแฟจอยนั่นเองค่ะมาเด้อส่วนนางบีเองก็สิกินเมี่ยงไปน้ำเว้าไปน้ำค่ะทุกคน
สวัสดีพี่สวัสดีน้องสวัสดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นเมี่ยงหมูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอหัวใจแน่ขอหัวใจรัวๆแน่
สวัสดีจ้า
ขอหัวใจรัวๆขอสักอ่าหนึ่งหมื่นใจเนาะ
หนึ่งเส้นหัวใจ
ไอสติ๊กจะเป็นคนพากไอสติ๊กจะเป็นคนเว้าค่ะ
กันว้าว
เว้าเรื่องกาแฟจังซี่แหมอืม
ครับผมกาแฟนั่งดีกาแฟกินดีกี่ดี
แม่นจ้ะคิดถึงมากประสันป้าคิดถึงมากใกล้คลอดหรือยังครับใกล้แล้วครับอันนี้เป็นกาแฟนางบีเด้อมือเจ้าเด้อผู้ใดอยากได้กดสั่งซื้อ
จอยดี ครอดเก้าสุสุติกายน
คลอดอีหยังก็
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออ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 เอาอย่าลืมโซสินค้าเดี๋ยวสิถึกบอกถึกแบนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่สวัสดีน้องจ้า
คิดฮอดเด้อนางบีคิดฮอดคือกันเด้อมาเด้อมาเด้อเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นางบี้แน่จ้ามุเจ้าจ๋า
โอ โอ
เข้ามาแล้วกดไลค์กด้แชร์ให้แน่จ้าขอสักหนึ่งหมื่นใจได้ไหมคะ ติ๊กต็อกจ๋าขอสักหนึ่งหมื่นใจให้แน่ค่ะบ่ได้มาไลฟ์ตั้งบักสองสามมือเนาะตั้งสองสามวันใช่ไหมคะที่นางบีไม่ได้มาไลฟ์นะคะเออ
อีหลี
สองสามมือนะคะ
นางบีเมื่อยเป็นคนท้องเด้
นางบีเมื่อยเมื่อยค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าท้องเริ่มโตมากๆเนาะมื้อเจ้าเนาะขอหนึ่งหมื่นใจหน่อยค่ะ
สวัสดีพี่สวัสดีน้องเด้อ
เออสนับสนุนโดย
กาแฟนางบีกาแฟจอยนางบีกับไอสติก
กาแฟนางบี
กาแฟไอสติกเด้อ
เออเออกาแฟไอสติกก็ได้เพราะว่าไอสติกเป็นคนขายก็เลยต้องเป็นกาแฟ
yes กาแฟดีท็อกซ์จอยเด้อ
ไอสติกนะคะต้องเป็นกาแฟไอสติก
yes
มันบูดป่ะเนี่ย
กาแฟปัวนางบี
โอ้กาแฟปัวนางบีค่ะมือเจ้าขา
ครับนี่หนึ่งห่อมีสิบสองเด้อ
หนึ่งห่อมีสิบซอง
ใส่อยู่ปากเป็นตาแซ่บอีหลี
หนูติดตามแล้วนะคะขอบคุณนะคะหายไปไหน
ผู้ใดไปไหน
หายไปไหนคะว่าไม่ได้ไปไหนค่ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะนางบีเมื่อยค่ะนางบีก็เลยไม่ได้ไลฟ์นางบี
yes นางบีคนท้องเด้
นางบีเมื่อยค่ะทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยอืม
อืมเห็นนิดหน่อยเมื่อยมาก
งาน
มื้อนี้มีโปรโมเด้ออย่าลืมเด้อซื้อสองห่อมีหนึ่งห่อฟรีเด้อหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทสองห่อห้าร้อยแปดสิบบาทมื้อนี้ซื้อสองแถมหนึ่งห้าร้อยแปดสิบบาทเด้อ
อยากได้มาร์คทองคำโอเค ได้ได้ อืม อืมอืมจะคลอดหรือยังคะ
<coughs> อยากฮู้อีหยังกินก่อนอาหารเป็นตาแซ่บอีหลีกินก่อนอาหารกับบ่หิวหลายบ่กินหลายบ่อ้วนกินดีกินดีจอยเด้อ
เขาถามว่านางบีใกล้สิคลอดหรือยัง
เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก
นางบีคลอดวันที่เท่าไหร่นะคะไอ้สติ๊ก
เก้าพฤศจิกายน
เก้าซูซูจิกานะคะเดือนไม่ที่ไอ้สติ๊ก
จ้า ครับผม
เดือนไม่ที่ไอ้สติ๊กบอกนะคะมุเจ้าขา
อืม
แม่นแล้วขอหนึ่งหมื่นใจเนี่ยค่ะ
อย่าลืมโชว์เด้อ
โปรยหยัง
หืม
โปรยหยังคะมุเจ้าขาอยากได้โปรยหยังบอกมา
โปรซื้อสองเต็มหนึ่ง
โปรกาแฟตอนนี้ซื้อสองแถมหนึ่งได้นี่ ขายประสัน
Yes นี่ ใส่อยู่ปาก เออเจ้าอันนี้เป็นยูตากาแล้วมือเจ้าเด้อ
อืม
เอ้า เบิ่ง
ทานหนาอร่อยอีหลีบ่เอ้ย
สติ๊ก ปักหมุดเด้อ ซื้อสองเต็มหนึ่ง
นางบีว่านางบีเป็นคนที่ทานแล้วได้ บ่เป็นตาแซ่บอีหลีเด้ โอ้ละสิบุกเขากระโปรงเฮ็ดหยังเธอนี่ โอ้หมากระได อืม มาเด้อ ทักทายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณให้หัวใจเด้อมือเจ้านี่เบิ่ง
หนึ่งหมื่นใจขอขอหัวใจมาให้นางบีหน่อยค่ะใกล้จะถึงหมื่นใจแล้ว ขอมาให้แน่ขอมาให้แน่ตัวนี้น้องมูเจ้าเนาะเป็นกาแฟนางบีเป็นกาแฟจอยค่ะทุกคนค่ะ
Yes กาแฟจอยกาแฟขี้ดีเด้อ
แมนค่ะผู้ใดอยาก
บ่เป็นขี้แตกเป็นขี้ดี
<laughs> มันเป็นขี้แตกเป็นขี้ดีประสัน
เปิดเปิดเพลงบ่
โอ้แล้วแต่บ่เปิดก็ได้แหละเปิดในคอมพิวเตอร์ไอสติ๊กกันนั่นก็ได้
เอาไม่เอา เอาไม่เอา
อ้าว
โอเค
มึงอย่าเปิดเพลงที่กูบ่มักเลย มึงอย่าเปิดเพลงที่กูบ่มักเลย
มึงมากันนี่บ่
หมอลำได้อยู่ แต่อย่าเปิดอันที่บ่แม่นหมอลำ
เปิดกับคอมพิวเตอร์จังซี่
กูฟังบ่ได้ อีหยัง
บ่บ่เปิดกับลำโพง
บ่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 เปิดกับลำโพงดอก อืม มาร์คทองคำประมาณสิ้นเดือนค่ะคุณพี่ เด้อ บิคอล่าจะเอาโปรป่ะ บิคอล่าจะเอาโปรตัวนี้เหรอคะ
Yes
โอเค
โอเค
ไอสติ๊กตอนนี้บีคอล่าเท่าไหร่
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ขอหนึ่งหมื่นใจก่อนค่ะขอหนึ่งหมื่นใจก่อนค่ะ บ่ต้องดอกอีฟขอหนึ่งหมื่นใจก่อนค่ะหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะเดี๋ยวบีให้ให้นาทีทอง
ใช่
เดี๋ยวให้นาทีทองบีคอล่าหนึ่งหมื่นใจค่ะเร็วๆขาดอีกหนึ่งพันใจนี่มือเจ้าค่ะ
กูสิบอกแม่กู
ขาดอีกหนึ่งพันใจค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีฟบ่ต้องกินดอก จากสิกินเห็นยังบัวเป็นหมาก็ได้ อ่ะหนึ่งหมื่นใจแล้ว
เฮียเฮีย
โอเค อ่ะ
อ้าว
เบคอล่า
บีโคลาครับมีสิบห่ออยู่ตะกร้า
คอลลาเจนของนางบี
สิบกล่องครับ
นะคะ คอลลาเจนของนางบีเป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดนะคะทุกคน
อย่างมึง
นะคะ ตัวนี้ หนึ่งกล่องราคาปกติจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบบาท
อืม
ให้นาทีทองตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ ให้นาทีทองตอนนี้ คนที่ดูไลฟ์สดนะตอนนี้ นะคะ เอาไปค่ะหนึ่งกล่องจาก สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นคอลลาเจนเปิดไฟให้ผิว บำรุงเล็บบำรุงผมเนาะเจ้าเนาะ เสริมสร้างคอลลาเจนที่เราได้สูญเสียไปในร่างกาย นะคะ เอาไปค่ะจากหนึ่งกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหลือแค่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับผม
จาก สี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้จำนวนจำกัดเด้อ
ปักหมุดเร็วมี สิบกล่องให้สิบคนเด้อ
เออ สิบกล่องในตะกร้านะคะมุจขา สิบกล่องในตะกร้าผู้ใดไว้กับผู้นั้นได้ ไอ้สเต็กยังเข้าตา
คุณดา
คนตา
คุณดา
เอาออกให้นะ
ว่าสิเป่าแห้งๆสิออกบ่
โอ้ยผู้ใดว่าฮะนี่แล้วแล้วมันเจ็บ
บ่บ่มีหยังหัวเล่นเด้ เอาเปิดอีก
อ่ะ คอลลาเจนนะคะมุเจ้าขาสิบคนนะคะ คุณมีทองผิวสวยมากขอบคุณมากๆค่ะ
เจ็ด เจ็ดเซตสุดท้าย
เจ็ดกล่องยาสีบอลเซตเถอะ เจ็ดกล่องสุดท้ายอยู่ในตะกร้าห้ากล่องสุดท้ายค่ะ
ห้ากล่องสุดท้าย
จาก สี่ร้อยเก้าสิบบาท เหลือแค่เพียงกล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ โอ้ยเจ็บตาน่ะ
โอ้โชกู
ไปเอามาให้แน่นี่
เปิดตาก่อน
It must have some hair in there.
ลุกๆก่อน อ่ะ เป็นยังดำเจนซี่
ไปเอามา อันกระจกแหมบักพัก
มึงบอกจากกองสุดท้าย
จักดอกมึงอ่ะห่วย สองกล่องสุดท้ายค่ะในตะกร้า
ห้า
เร็วๆค่ะมุเจ้าขาบีคอลลาจาก สี่ร้อยเก้าสิบบาทเหลือแค่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เอา
อืม มันหายไปใส่แล้ว
Up. Here. Is down or no? Put put the eye
โอ้ยกะตีตากูโพดเจ็บเว้ย
put the eye down. No, is your bloodline, I think, down here.
โอ้ยเนาะบ่เห็นกันเลยบ่เห็นซ้ำตากูสีเหลือกถิ่มซื่อๆบักฮา กูงึดหลาย เอาจ้าขาสี่กล่องสุดท้ายค่ะจากหนึ่งกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบบาทพิเศษวันนี้นะคะ คนที่ดูไลฟ์สด เอาไปเลยค่ะมุเจ้าขาเหลือแค่เพียงราคาหนึ่งกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เป็นคอลลาเจน ขอบคุณหลายๆเด้อมุเจ้าเด้อที่กดเข้ามาเบิงแล้วก็กดติดตามนังบีน้องมุเจ้าเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะโปโกโก้หมดแล้วเหรอคะบ่มีค่ะ เอาคอลลาเจนไปกินก้อนนี่ให้ผิวสวยผิวใส ซ้อมเต้นอีกแล้วค่ะไอสติ๊กซ้อมเต้นไอสติ๊กซ้อมเต้นมูเจ้าเอ๋ย จักเดือนแล้ว
อิหยังอย่าเฮ็ดเมียกู
เขาถามนางบีว่าจักเดือนแล้วท้อง
แปดเดือนหนึ่งอาทิตย์แล้วบ่ จักเดือนแล้วจัก
จักละ
สามสิบห้าอาทิตย์บ่
สามสิบห้าอาทิตย์แล้วค่ะ
อีกอีกยี่สิบสามมื้อลูกสิออกคลอดนางบีนะ
อีกสิคลอดลูกสิคลอดกูเด้สูกูไม่ได้สิคลอดลูกเด้ หนึ่งห่อหนึ่งกล่องมีมีเจ็ดซองนะคะทุกคนหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองค่ะร้อยห้าสิบบาทมือเจ้าเอ้ยไปหาของแซ่บปันนี่ของหนีปันนี่กินเถอะค่ะคันมือเจ้าสิมีน่ะ
ครับมี
บ่มีแล้วค่ะ
สี่กล่องสุดท้าย
เหลืออยู่สี่กล่องให้ตะกร้าเท่านั้นแหละเอาเอาไปผู้ใดทันก็ทันค่ะ
ปักหมุดอีกหนึ่งเทื่อเด้อ
ผู้ใดบ่ทันก็เสียใจน้ำเด้อจากสี่ร้อยเก้าสิบเหลือแค่เพียง
ส่งปันคนสวัสดี
จากสี่ร้อยเก้าสิบเหลือแค่เพียงร้อยห้าสิบเท่านั้นค่ะหมูเจ้าขากินค่ะกิน กินตัวนี้เด้อเป็นคอคอลลาเจนนังบี กินไปแล้วนะคะ ผัวฮักผัวหลงค่ะหมูเจ้าขา อีหลี
ป้าส่งปันส่งเลยคนสวัสดี
กินไปแล้วผัวฮักผัวหลงค่ะ เปิดโปรสมจอยนะจ้าอาสมจอยได้ค่ะได้ สมจอยไอสติ๊ก
มาย้อนย่อกะล่อนหลอกใจเอ๋ย คิดอีกทีคิดให้ดีนะเสี่ยวเอ๋ย เขาจะเย้ยกอดค้อนเราอ่อนแอ พันบุรุษมีมากมายในโลกกว่า จะสิ้นทางสิ้นท่าจนนาเฮ
ขอสองหมื่นใจนะคะ
ดูนะแก
เป็นบ่บ่ entertain เมีย
เขาขอสมจอยมึงลุกขึ้นเต้นหาไม่หยัง
เอ้า entertain คนท้อง โอ้
เขาขอโปรโมชั่นสมจอยมึงลุกขึ้นเต้นสะบัดหัวค้อยมึงนั่นน่ะ
เอ้าสะบัดอีหยัง เอ้าสมจอยมีนี่อันนี้บ่
สมจอยหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยเก้าสิบบาทปักหมุดให้เขาเลย
บัดหนึ่งเต็มหนึ่งเป็นห้าร้อยเก้าสิบบ่เป็นสามร้อยเก้าสิบเด้
หนึ่ง บอกไปหยังตอนนี้กูให้ไปเลยนี่สามร้อยเก้าสิบนี่เร็วๆ
เอาปักหมุดเร็วยี่สิบเซต
ปักหมุดให้เลยยี่สิบเซนนะสมจอยนะผู้ใดทันก็ทันค่ะผู้ใดบ่ทันกันแล้วแต่เด้อสำหรับส้มจอยของนางบี นะคะหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
สมจอยดีท็อกซ์เด้อ
กูงึดหลาย
ต้องกูอยากฟังอีก สิบเอ็ดอีก
ขายของเหนียวนี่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 ค้าแต่เปิดเพลงอยู่มองนั่นล่ะ
เป็นดีเจ
กูละสั่งหลายกดได้สามหกห้าดีมากเลยค่ะ
ดีเจติ๊ก
มาเด้อ
เอามูเจอมีสิบแปดเซตอยู่ตะกาเด้อ
อืม
อันนี้บ่เอา
มาค่ะ ท้องแข็งบอแข็งอยู่จ้ะเอ้ยแข็งอยู่ค่ะ ออกลูกไม่ติครับบอครับกำลังสิออกกำลังสิออกครับ กำลังสิออกลูก ยังไม่ทันได้ออกครับผมกำลังสิออกลูกครับ
หมูเจ้าเซตสองกล่อง เป็นห้าร้อยเก้าสิบหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบสองกล่องหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมื้อนี้สองกล่องสามร้อยเก้าสิบบาท
เมน อืม
มี
พอข้าก็มักมวนอีหลี
สิบเจ็ดเซตชุตากามูเจ้าสิบเจ็ดเซตสมจอยดีท็อกซ์เด้อ
เหลืออยู่สิบเจ็ดเซตนะคะ สองกล่องจากหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอาไปสามร้อยเก้าสิบมุ้เจ้าขาขายของก่อนที่จะไปออกลูก ขอสองหมื่นใจหน่อยค่ะ ตัวจริงพี่บีไอสติ๊กรอครับ เจ้าเห็นแต่เหิง
เหล้าเมาบ่เสียว เหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย
คิดถึงออสตินมาสัน
มีคู่เชย
คิดถึงออสตินกลับมาซื้อของแม่ออสตินก่อนเนี่ย
ก่อนสองเราพนันแบ่งกัน
เด้อ ได้สามหกห้าดีมากฝากกดสั่งซื้อเลย
อามูเจ้ามี สิบเจ็ดเซตชุตากาครับนี่หนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งกล่องอันนี้เป็นเซตสองกล่องเด้อ มีกล่องอีกบ่ ให้ไปเก็บเด้ออยู่ห้อง
เป็นจะสั่ง
ที่เตียงเด้อ
กินน้ำกันค่ะ
มีเงินใช้เงินจ่ายสบายมือ
สามเก้าศูนย์ได้สองกล่อง ใครที่เป็นแบบว่าสายชาบูหมูกระทะนี่นี่นี่กินขึ้นนั่งบีนี่ มูเจ้าขา กินเป็นขึ้นนั่งบีนี่สายชาบูหมูกระทะหรือว่าสายที่แบบว่ามักกินของ
โอเค
ของทอดมักกินของมันจังสี่นะคะอย่าลืมนะคะตัวนี้ตัวนี้นะคะใครที่อยากเอาเอวเอาพุงออกอย่างเดียวต้องเป็นตัวนี้ค่ะมูเจ้าขา ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะนังบีสิบอกให้ขอสองหมื่นใจเนี่ยจ้าเกือบแล้วค่ะเกือบได้แล้วค่ะมุเจ้าขาเหลืออีกสามพันห้าร้อยใจ ผู้ใดที่อยากเอาพุงออกอยากเอาหน้าท้องออกอย่างเดียวนะคะต้องตัวนี้เดี๋ยวมุเจ้าเนาะตัวนี้ค่ะเป็นระบบ
อืม
ช่วยในเรื่องของดีท็อกซ์เด้อมุเจ้าเนาะสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเอาตัวนี้ไปกินเลยค่ะมุเจ้าขาสำหรับส้มจอยของนางบีแม่บีอะไร แม่บีท้องขับถ่ายยากไหมคะไม่ค่ะ นางบีถ่ายทุกวันนะคะมือละสองเทือมือละเทือตั้งแต่ท้องมาเนอะ
มูเจ้า
เพราะว่านางบีปรับสภาพร่างกาย เออไว้ตั้งแต่ก่อน ก่อนที่นางบีจะท้องนะมุเจ้าเนาะ
มูเจ้าเข้าเสร็จเด้อ เซตสองกล่องอันนี้เป็นหนึ่งกล่อง มีเซตสองกล่องจ้า
เอ้ยหนูสะอ่อนนมเจ้านมผสมกันดอก อืม ผู้ใดว่ามันสีซ้ำกัน
เอาเข้าเซตสุดท้าย
มันเป็นตาซังมันเป็นตาซังอีหลี เลยไล่มือใดเนี่ยปกติไล่ทุกวันค่ะแต่ว่านางบี
อ้าว ชิชู
เมื่อย
ส่งหน่อย
แต่ว่านางบีเมื่อยค่ะช่วงนี้เอาตรงเลยค่ะนางบีเมื่อยเร็วมากนะคะช่วงนี้ นะคะนางบีเมื่อยไวมากค่ะนางบีก็เลยแบบว่า ว่าค่อยไหวไหม
นี่เจ้า
ยิ่งเป็นช่วงแบบว่า
อ้าวก็เป็น
ยิ่งเป็นช่วงที่แบบว่าอ่าไตรมาสสุดท้าย ใกล้สิคลอดนี่มือเจ้าขาโอ้โห
อันนี้เป็นเส้นจากมือ
บักควาย
เป็นเส้นจากมือนี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งกล่องมี สิบสองบ่
ห่วย
ล้างก่อน นี่มือเจ้าเด้อเป็น
กูอดมาได้
เป็น
ให้กูด่าซะ
สองเจนสี่เด้อ
หนึ่งกองมีอยู่สิบสอง
กูบอกแล้ว
มึงบอกนี่หยัง
หนึ่งกล่องมีสิบสองอันนี้เป็นซองหนึ่งหนึ่งสอง สองกล่องมียี่สิบสองเจนสี่เด้อ
เออ
เป็นเซตยี่สิบ วัน มีเจ็ด
เสร็จยี่สิบวัน
เซตยี่สิบวัน
ยี่สิบมือเบาดู
ยี่สิบมือ
เออ
ยี่สิบวัน
มึงพูดวันหรืออ้วน
อ้วน บ่อ้วนเป็นใหญ่ หวาน
หวานหรือสวีท
หวานเป็นคือน้ำตาล sweet
อืม
หวาน หวานเป็น the day เด้อ
กูสั่งบักฮาเลยอีหลี
อ้วน หวาน
ว่าอีหลี
วัน มูเจ้าเซต
คนห้องกินบ่ได้จ้า
เซตยี่สิบมือเด้อ
คนห้องกินบ่ได้จ้าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับใครคะ
ดีท็อกซ์นี่เกแตกด้วย
เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าท้องอืดท้องผูกนะคะทุกคนค่ะ
เจ็ดเซตสุดท้ายมูเจ้า
ตัวนี้นะคะแค่วันละหนึ่งซองก่อนนอนเท่านั้นนะ จากหนึ่งกล่องราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทสองกล่องหนึ่งซียูหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเมื่อเจ้าหาระบานี่นะคะ ขายก่อนที่สิได้ไปคลอดลูกเนื้อเมื่อเจ้าเด้อเอาไปค่ะหนึ่งแถมหนึ่งสามร้อยเก้าสิบบาท สิบสองปีกินได้บ่ถ้ามีความจำเป็นเนาะถ้ามีความจำเป็น ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากเอาหน้าท้องออกอย่างเดียว
หกเซตสุดท้าย
ตัวนี้เด้อ สำหรับคนที่อยากเอาหน้าท้องออกอยากเอาเอวออกอย่างเดียวนางบีแนะนำเป็นตัวนี้
เอลดี
แค่วันละหนึ่งซองก่อนนอนมุเจ้าขาถ้าเกิดว่าเงินสามร้อยเก้าสิบบาทนะ แล้วกินได้ยี่สิบมื้อ
หกเซตสุดท้ายครับผม
แล้วมัน มันเฮ็ดให้มุเจ้านะคะมีหุ่นสวยหุ่นดีได้เจ้าเอาบอ นะคะบางคนสามสี่มื้อก็บ่ขี้เนาะมุเจ้าเนาะ
อืม
สามสี่มื้อก็บ่ขี้เฮ็ดจังไดก็บ่ขี้จักเที่ย
บ่ขี้ เฮ็ดอิหยังบ่ขี้
บ่ทาย มีแต่เอาใส่เอาใส่บ่ฮู้จักระบายออกเด้อมันก็เป็นจังซี่แหละค่ะอ่ะตอนนี้เหลืออยู่แค่ห้าเซตสุดท้ายในตะกร้าค่ะ
ห้าเซตสุดท้าย
สองกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะมือเจ้าขาเอาไปเลยค่ะ
This หมู่เจ้าฮู้บ่เบิ่งไอ้สติ๊กสิบอก
สิบอกอีหยังอีกเนาะบัดนี้
This
อืม คุณชนะ คุณนัชนาสวัสดีค่ะ ใกล้สิคลอดพักผ่อนเยอะๆ โอเคค่ะเอี้ยพักผ่อนบ่ได้ค่ะ คุณแม่ทำงาน
ท้องผูก
อืม
อันนี้มูโย
ท้องผูก ท้องผูก
อันนี้บอก
อืม
อืม
กูก็เว้าเลยได้ล่ะ กระท่องผูก
ดันคนเซ่อ
อืม
เป็นดิ
อีหยัง
บ่เป็นดิ
จักว่าเว้าอีหยังอันสติกลูกมาตอนไหนคะธันวาค่ะ วันที่สิบ วันที่สิบธันวาไอ้สติ๊กซื้ออันนี้มาให้น้องบีกินมานี่บักพร้าว
มึงเอิ้นอิหยังเว้นเจ็บท้องจั่งซี้กับอยากขี้จั่งซี้
ท้องผูก
อันนี้ชื่ออะไรนี่
หืม
ดันอุจจาระอย่างแรง
เบง
ดันอุจจาระอย่างแรง
เขาไม่ได้วันดานนันอุจจาระดอกสติ๊กเขาเอิ้นมาเบง
อันนี้เป็น Google
ดันอุจจาระอย่างแรง
จากว่าว่าอีหยังบูบักสติ๊กเป็นแต่ศูนย์เว้ย
บ่ฮู้บ่เป็น บ่เป็นกูเด้
อันนังบีขอสามหมื่นใจเนี่ยจ้าสามหมื่นใจเนี่ยจ้า
อามูเจอนี่มี หนึ่งเซตสุดท้าย
เหลืออยู่เซตสุดท้ายแล้วนะคะ ในตะกร้าสำหรับส้มจ่อยของนางบีเด้อมูเจ้าเด้อนะคะ
อืม
เหลืออยู่เซตสุดท้ายจ้า เอา
เปิดเพลงเปิดเปิดเพลงให้นางบีเด้อ
คุณจินนี่บอกว่าอุดหนุนได้ราคาหนึ่งสุดขอบคุณหลายๆค่ะ ขอโปรเซรั่มแน่น้องบีคนสวย เซรั่มบ่แม่นมันมีโปรอยู่แล้วบ่ยาย
เซรั่มบ่มีโปร
บ่มีโปรบ่
บ่
อีหลีติ
Yes เอามีจากเซตหนึ่งเซตสุดท้ายมูโจสองกล่องสามร้อยเก้าสิบเอ่อสามร้อยเก้าสิบบาทครับ
เหลืออยู่เซตสุดท้ายแล้วค่ะนเรเซรั่มสวัสดีค่ะ มาครั้งแรกสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามเย้ค่ะนางเบียร์ขอสามหมื่นใจหน่อยค่ะ
หนึ่งเซตสุดท้าย
ขอสามหมื่นใจแน่จ้า ขอสามหมื่นใจ กดใจมาให้นางบีแน่ ได้สองหมื่นสี่แล้วทำบุญไปน้ำกันเนาะมาเจ้าเนาะ